สวัสดีครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้กลับมา บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ ที่บ้านนี้ก็จะปลูก ผลไม้นะครับ ก็จะเป็นพวก มะม่วง ละมุด ครับ ส้มโออะไรเงี้ยส่วนมากจะเน้นไปที่มะม่วง คนต่างจังหวัดเนาะ เขาก็ชอบทานพวกมะม่วงเขาชอบทานอะไรเขาก็จะ ซื้ออย่างนั้นนะครับซื้ออย่างนั้นมาปลูกครับ ผมก็ซื้อมาไว้ให้เขาบ้างให้เขาปลูกตายบ้าง เป็นบ้างนะครับต้นที่เหลือๆก็จะเหลือบ้างนิดหน่อยนะครับ ในสวนนะครับ ก็มีเนื้อที่หลังบ้านเนี่ยประมาณ สัก 2-3 งานได้นะครับก็จะปลูก ก็จะเป็นพวก มะนาวซะส่วนใหญ่นะครับตัวเขตพื้นที่บ้านจะเป็นมะนาว ครับแล้วก็ต้นมะปราง ต้นนี้นี่ปลูกมาประมาณ 5-6 ปีแล้วมั้ง ไม่ได้กินนะครับเหมือนดินมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ นี่ก็ขอบข้างๆเนื้อที่ ขอบที่บ้านนะครับ จะปลูกลักษณะอย่างนี้ ก็ หลังบ้านที่ก็จะเป็นสวนลักษณะอย่างนี้ ปลูกทิ้งไว้อย่างละต้น2ต้นนะครับ นี่ก็มะม่วงพวกนี้จะดกมากเลยนะครับคล้ายๆเขียวเสวยครับแต่เป็นลูกใหญ่ ขนุนนี่ก็ได้ทานแล้วนะครับเนี่ย ได้ทานแล้ว ต้นอากาศถ้าเข้ามาในสวนในโซนที่มันมีต้นไม้ก็จะร่มรื่นมากเลยครับ เขาชอบทานอะไรเขาก็ จะปลูกลักษณะอย่างนั้นนะครับแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่มีลูกเนาะ นี่ครับฝรั่ง พืชผักสวนครัวก็มีบ้างนิดหน่อยผสมผสมกันไปครับ มะม่วงต้นนี้ก็ดก เวลาเขาออกลูกทีเหมือนเขาจะออก3ฤดูเลยนะครับมะม่วงต้นนี้ไม่แน่ใจว่า มะม่วงอะไร เนี่ยละมุด เนี่ย สับปะรดนี่ได้ทานนะครับเนี่ยเวลาเขาออกครับแต่ลูกเขาจะค่อนข้างเล็กไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับลูก ใหญ่สุดๆก็ประมาณกำปั้นสองกำปั้นชนกันนะครับ นี่เขาก็ปลูกของเขาเรื่อยนะครับเอาพันธุ์มาให้เขาปลูกไว้ครับ ซื้อพันธุ์มาจากแถวราชบุรีครับ แกบอกสับปะรดฉีกตาอะไรสักอย่างนะครับผมซื้อมานะครับลูกเขาพอสุกเขาก็จะใหญ่กว่ากำปั้นเราสองกำปั้นหน่อยเดียวครับแต่ก็อร่อยอยู่นะครับผมลองทานแล้ว ครับ ลงไปก็จะเป็นสระ อันนี้สำหรับสูบน้ำเอาไว้ใช้สมัยก่อนมันไม่มีประปานะครับ แห้งนะ อันนี้หม่อน นี้ก็เป็นหม่อนพันธุ์ต่างประเทศนะครับ น่าจะ เป็นพันธุ์ของ ฟากฟ้าหรืออะไรเนี่ยครับถ้าจำไม่ผิดนะครับซื้อมาหลายปีแล้ว ก็ออกลูกบ้างไม่ออกลูกบ้างนะครับแล้วก็มี อีกพันธุ์หนึ่งเป็นพันธุ์ยาวๆครับ ก็สั่งกิ่งมาจากในเน็ตตอนนั้นกำลังฮิตนะ ก็ได้ทานแล้วครับไอ้พันธุ์ยาวๆนี่จะหวานเจี๊ยบเลยครับหวานแบบเลี่ยนเลย แต่ไอ้หม่อนอีกอันหนึ่งก็จะแบบ หวานๆอร่อยดีครับพอทานได้ อันนี้ก็จะเป็นที่อีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้ ไร่กว่าๆนะครับไร่อีกงานหนึ่งหรือสองงานเนี่ยครับ อันนี้เขาบอกว่าเขายกให้นะครับก็เลยเอาต้นไม้มาปลูกนะครับ ปลูก ส่วนมาก เราเอามาทิ้งไว้ <laughs> ให้เขาปลูกนะครับ ให้เขาปลูกให้นะครับ อันนี้เขาลงข้าวโพดไว้ เขาจะชอบลงพวกข้าวโพดกระเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยครับเนื้อที่ที่ว่างๆครับ ครับแต่ต้นไม้ถ้าเป็นต้นไม้พวกต้นไม้โตโตแบบใช้ระยะเวลานะผมจะซื้อมานะครับ ซื้อมาแล้วก็มาทิ้งไว้ให้เขาปลูกให้ ตายบ้างไม่ตายบ้างอันนี้มารูล่านะครับ ถ้าอยู่ในห้อง พืชพันธุ์สวนทั่วโลกนะครับ มีอยู่ช่วงฮิตมากเลยครับผมก็เอามาเล่นมาปลูกนะครับ ซื้อมาปลูกไว้ประมาณ น่าจะ ร่วม20กว่าต้นได้ครับ แต่เอามาปลูกที่บ้านหลังนี้3ต้นนะครับ อันนี้ปลูกก่อนนะครับเอามาปลูกก่อน3ต้นตอนนี้ระยะเวลาน่าจะประมาณ3ปีแล้วมั้งครับ ต้นพวกนี้3ปีได้ ครับถ้า มารูล่าต้น พวกนี้นะครับเขา ที่หาข้อมูลมาเขาจะมี สองเพศนะครับ เขาจะมีเพศผู้กับเพศเมียนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาจะเป็นลักษณะอย่างนั้นหรือเปล่านะครับต้องรอลุ้นดูอีกทีเพราะว่า ก็ปลูกมา 3-4 ปีแล้วก็ยังไม่มีดอกไม่มีผลนะครับเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว เขาเป็นลักษณะยังไงนะครับเพราะบ้านเรา น่าจะมีปลูกกันไม่ค่อยมากครับแล้วผลผลิตก็น่าจะยังไม่ออก ครับผมก็รอลุ้นอยู่เหมือนกัน จะเป็นไม้แปลกๆนะครับถ้าอยู่ในห้องนั้นก็จะรู้กันนะครับ ครับเนี่ยครับอย่างต้นนี้ครับ อุ้ย ต้นนี้ก็จะเป็น ทุเรียนเทศนะครับของพันธุ์ต่างประเทศนะครับ จะปลูกประมาณ3ต้นเหมือนกันนะครับ ที่แบบลูกใหญ่ๆเลยนะครับคล้ายๆทุเรียนเลยนะครับทุเรียนเทศ3ต้นเหมือนกัน ฝากพ่อตาเลี้ยงนะครับ ตอนแรกพ่อตาก็ฝากเทวดาเลี้ยง หลังๆผมก็มาติดระบบน้ำไว้ให้นะครับให้แกไปรดให้นะครับมี3ต้นเหมือนกัน น่าจะรอดแล้วอันนี้ก็ประมาณ2ปี3ปีเหมือนกันนะครับ ปลูกไล่ๆกับมารูล่าเลยครับแต่เขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่ดินมันไม่ค่อยดีนะครับ ละมุดนะครับ เข้าไม่ได้ซะแล้ว เดี๋ยวคัน นี่ครับละมุด ส้มโอต้นน้อยๆแล้วก็ซื้อจากเขา พืชพันธุ์ ก็ตอนดูในรูปก็ใหญ่อยู่ครับพอส่งมาต้น เท่านิ้วก้อยได้ โตแล้วน่าจะรอดแล้วครับสองปีแล้วมั้งครับ น่าจะเป็น ผลสีแดงๆครับ ทางภาคใต้จำชื่อไม่ได้ละ เนี่ยครับมะปรางนะครับ ไม่อยากจะบอกว่าปลูกมาประมาณ 4-5 ปีแล้วครับแต่ดินมันไม่ดีนะครับ คู่กับมะพร้าวนะครับปลูกไล่ๆคู่กับมะพร้าว นะครับ มะพร้าวก็ออกช่อแล้ว แต่ก็ไม่ได้กินเลยยังไม่ได้กินเลยครับ ปีนี้น่าจะได้กินแล้วมั้ง แฉะแฉะแฉะเนี่ย มะพร้าวตอนแรกปลูกไว้ประมาณ5ต้นนะครับตาย มะพร้าวยังตาย นี่ก็สั่งมานะครับไม่ไปใช้ประโยชน์อะไรเลยครับตอนนี้ ถ้าใครอยู่แถวท่าตะโกนะครับ แวะมาเอาที่บ้านได้นะครับต้นพันธุ์ใหญ่มากเลยนะครับ ต้นใหญ่มากสั่งมา ฝรั่งนี่ก็กินไม่ได้ กิ่งซื้อกิ่งพันธุ์แถวในตลาดนะครับตลาดท่าตะโก ลูกน้อย เนี่ยหม่อนต้นใหญ่ไหมครับ แต่คนชอบ อันนี้ทับทิมอินเดีย มะขามเทศนี่ซื้อกิ่งมา20 บาทโตเร็วมากนะครับประมาณ 2-3 ปีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ผลผลิตออกดีนะครับ พันธุ์ชมพูอะไรสักอย่าง เนี่ยสระ สำหรับสูบน้ำขึ้นนะ นี่เพกาครับ อันนี้เมล็ดมาเพาะ โตเร็วมากเพกา อันนี้มะพร้าวทางใต้มะพร้าวแกง อันนี้เป็นรอบบ่อ รอบบ่อ หมดแล้วมี3ต้นนะครับ อันนี้ก็ต้นกล้วยรอบบ่อ อันนี้ใช้ ขุดลึกอยู่นะครับเนี่ย ใช้ไมโครขุดนะครับจ้างเขามา10,000เอาไว้รดน้ำต้นไม้ตอนแล้งๆ ครับแต่จะมีที่แปลงถึงที่บ้านนะครับปลูกแต่มารูล่าอย่างเดียวนะครับพอดีเพาะเมล็ดแล้วก็ ไม่รู้จะไปปลูกไหนเนาะ ที่นี่เขาไม่ให้ปลูกนะครับเขาบอกมันกินไม่ได้เลยปลูกได้แค่3ต้นครับก็เลยไปปลูกไว้ที่บ้านตัวเองนี่ก็เป็นที่อีกแปลงหนึ่งครับอันนี้ เป็นที่ของที่บ้านนะครับอันนี้ที่แม่ยกให้นะครับ เล็กๆนะครับ ปลูก ต้นมารูล่าอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีพื้นที่ปลูกนะครับอย่างที่บอกนะครับก็เลยเอามาปลูก ในพื้นที่ของ ตัวเองนะครับที่แม่ยกให้ ก็มีมารูล่ามีหม่อนนะ น่าจะประมาณ งานเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างๆก็ว่าจะ ต้องมาคิดดูใหม่นะครับว่า ทำยังไงให้ต้นไม้มันงามนะเพราะว่าดินมันจะแข็งมากเลยครับ ครับ มารูล่าล้วนๆเลยนะครับ เริ่มโตแล้ว นี่ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะครับที่เขาลงดินนะครับแต่เขาอยู่ในถุงนะครับประมาณ2 ปีกว่าได้มั้งครับเนี่ย ตอนแรกทำท่าจะตายนะครับ เพราะว่า ดินมันแข็งจริงๆแล้วก็ผมขุดเข้าไปแบบตื้นนะครับใช้ที่เจาะดินที่เจาะดินยังเจาะไม่ไหวเลย ครับเขาเริ่มโตแล้ว ฝากนะ ให้มาดูแลนะครับ ต้นไม้ทั้งหมดที่มาปลูกนี่ก็อยู่ใน พืชพันธุ์ทั่วโลกอะไรหมดเลย นะครับบองเพชรแบบทานผลได้ ระบบน้ำนี่ผมไม่อยาก ขุดสระนะครับเพราะว่า หน้าที่มันอยู่ในเขตในตัวเมืองนะครับมัน ราคามันค่อนข้างสูงนะครับอนาคตเราไม่รู้ว่า เราจะไปเกษตรได้เต็มที่แค่ไหนนะครับผมก็เลยขุดเป็นสระเอา แล้วก็เดินระบบน้ำเอานะครับ อันนี้ ระบบน้ำอันนี้ผมจะ ใช้ปั๊มนะครับแต่ว่ากุญแจมันล็อกเพราะว่าไม่มีใครมาดูนะครับ ไม่มีใครมาดูแลล็อกไว้ผมไม่ได้เอาเก็บกุญแจไว้ มอเตอร์นี่ผมจะใช้มอเตอร์2แรงนะครับ มอเตอร์ ที่อยู่ใต้นี้2แรงแล้วก็เก็บใส่เหล็กมาประกอบทำร่มให้มันไว้นะครับ แล้วก็บ่อนี่ผมจ้างเขาขุดประมาณ12,000ได้ครับบ่อวง น้ำขึ้นดีครับประมาณ12วง12วงสูบรถเนี่ย ต้นไม้พวกนี้ครับ ประมาณวงหนึ่งได้ครับประมาณ 7-10 นาทีเนี่ยครับใช้ระบบ auto นะครับผมทำเอง ก็ใช้ timer 220 โวลต์นะครับสั่งตัดต่อ magnetic ให้ปั๊มทำงานนะครับตั้งเวลาไว้ ผมทำไว้2ชุดนะครับจะแบ่งเป็น2โซนอนาคตนะครับ น้ำขึ้นมาเหลือวงเปล่า5วงครับแต่เวลาหน้าแล้ง น้ำจะมีแค่5วงนะครับหน้าแล้งประมาณเมษาครับ อันนี้ประมาณปีหนึ่งแล้วครับต้นไม้พวกนี้ครับปีหนึ่ง ไม่ค่อยได้มาดูแล้วฝากน้าดูครับ มีปัญหาอะไรเขาก็จะโทรไป แล้วก็ สั่งให้เขา ให้ช่างมาดูบ้างอะไรบ้างครับถ้า แต่ละบ่อมีปัญหาครับบ่อมันตันไปรอบนึงแล้วนะครับ มันดินมันลุเข้าไป มันก็เลยตันครับ โอเค ปลูกไปเรื่อย ผมยังไม่คิดว่ามันจะโตขนาดนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้กลับบ้านมา นี่ถ้ามารูล่ามันมีผลนี่ผมอาจจะเป็นคนแรกก็ได้ครับที่ปลูกมารูล่าเยอะขนาดนี้นะ เยอะจริงๆนะครับเยอะ เนี่ยขนุนนะครับขนุนมี2ต้น น่าจะรอดแล้วปีหนึ่งไม่โตไปไหนเลยฮะ สู้มารูล่าไม่ได้ทนจริงๆครับมารูล่าทนมาก เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างทนมาก ทนแรง ว่ากี่แถว1 2 3 4 5 6 คูณ1 2 3 4 5 6 6 5 36 6 36ประมาณ30กว่าต้นนะครับ ครับถ้ามันมีต้นตัวผู้ตัวเมียมันต้องมีตัวผู้ตัวเมียบ้างนะครับไอ้ตรงเนี้ยครับ ที่ปลูกระยะชิดเลยนะครับ ปลูกแบบไม่ได้คิดอะไรครับชีวิตไม่คิดอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตอนมาทำรั้วนี่ก็เหนื่อยมากแล้วครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ต่ออีกครับ ไม่สนใจโลกครับขุดได้รูหลุมนิดเดียวก็เอาเลยครับ